ToyotaTacoma TRDPro รุ่นปี 2026 เป็นกระบะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในเส้นทางออฟโรดที่โหดที่สุด ความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่เหนือชั้นคือสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะสมรรถนะสูง รูปลักษณ์ภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน ทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตราสัญลักษณ์โตโยต้าสีดำด้านไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างชัดเจน กันชนหน้าที่ออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่เพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องเจอเส้นทางหิน ด้านข้างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่สวมยางออฟโรดแบบดุดัน โป่งล้อสีดำที่เน้นความแข็งแรง บันไดข้างที่ออกแบบให้ทนทานและหลังคาที่สามารถติดตั้งแร็กเสริมได้เพื่อบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝาท้ายมีระบบช่วยผ่อนแรงและมีช่องเสียบปลั๊กไฟสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง ภายในห้องโดยสารของ Tacoma TRD Pro 2026 ได้รับการยกระดับทั้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยี เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมโลโก้ TRD ปักไว้ที่พนักพิงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบอุ่น เบาะหลังออกแบบให้รองรับการนั่งได้อย่างสบายแม้ในการเดินทางไกล พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแป้นควบคุมมัลติฟังก์ชัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดแผงคอนโซลออกแบบอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายและเน้นความแข็งแรงด้วยวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก มาตรวัดดิจิทัลพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ที่สามารถปรับแต่งได้ รวมถึงระบบนำทางแบบ GPS ที่ติดตั้งมาในตัว เครื่องยนต์ของรุ่น TRD Pro ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 2.4 ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า 270 แรงม้าแรงบิดสูงเพื่อการลากจูงและการปีนป่าย และอาจมีรุ่นไฮบริดที่ให้กำลังรวมเกิน 320 แรงม้าเพื่อรองรับทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Normal Sport Eco และโหมดสำหรับการลุยออฟโรดโดยเฉพาะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับได้ พร้อม Differential Lock และระบบ Multi Terrain Select ที่ช่วยให้เลือกการทำงานของรถให้เหมาะกับพื้นผิวถนน เช่นโคลนทรายหินหรือหิมะ ช่วงล่างของ Tacoma TRD Pro 2026 ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่ง โช้คอัพฟอกแบบปรับได้ที่ให้การตอบสนองยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน สปริงที่แข็งแรงพร้อมยกสูงกว่ารุ่นมาตรฐาน ทำให้มีระยะยกตัวมากขึ้นสำหรับการผ่านอุปสรรค เสถียรภาพในการขับขี่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะบนทางเรียบหรือเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินและหลุมบ่อ นอกจากนี้ยังมีระบบ Crawl Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วต่ำอัตโนมัติเมื่อต้องลงเขาหรือปีนหิน และระบบ Downhill Assist Control ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อลงทางลาดชัน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมการช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในการจอดหรือขับในพื้นที่แคบ ตัวถังใช้เหล็กคุณภาพสูงที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง ถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง Toyota Tacoma TRD Pro 2026 ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นพาหนะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวกลางป่า ขับลุยทะเลทรายหรือบุกเส้นทางภูเขาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับทุกการผจญภัยและพร้อมมอบความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ด้วยความสามารถในการลากจูงที่สูงทำให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการบรรทุกเรือ รถพ่วงหรืออุปกรณ์แคมปิ้ง นอกจากสมรรถนะและความแข็งแกร่งแล้ว ดีไซน์ของรุ่น TRD Pro ยังถูกสร้างมาเพื่อสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ออฟโรดอย่างแท้จริง โลโก้ TRD Pro สีแดงสดที่ติดตั้งไว้ทั้งในห้องโดยสารและภายนอก ลวดลายเฉพาะบนแผ่นกันกระแทกและท่อไอเสียที่ออกแบบมาให้เสียงกระหึ่มทรงพลัง ล้อสีดำด้านที่จับคู่กับยางดอกใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกการเคลื่อนไหว ด้วยความครบเครื่องทั้งเรื่องการออกแบบ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Toyota Tacoma TRD Pro 2026 จึงเป็นหนึ่งในกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาดสหรัฐอเมริกาและตลาดโลก รถรุ่นนี้ไม่เพียงตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความทนทานสำหรับการใช้งานหนัก แต่ยังเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่มีสไตล์แตกต่างจากกระบะทั่วไป ความสมดุลระหว่างพลังงาน ความปลอดภัย และความสะดวกสบาย คือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับใครก็ตามที่มองหากระบะสมรรถนะสูงในปี 2026 โตโยต้าได้สร้างชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องความทนทานและคุณภาพ และ Tacoma TRD Pro รุ่นปี 2026 ก็เป็นการต่อยอดความสำเร็จนั้นไปอีกขั้น มันไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความอิสระและการผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัดใครก็ตามที่ได้เป็นเจ้าของย่อมมั่นใจได้ว่าพวกเขามีคู่หูที่พร้อมไปทุกที่และทำได้ทุกอย่าง นี่คือเนื้อหาประมาณ 1,000 คำภาษาไทยเกี่ยวกับ Toyota Tacoma TRD Pro 2026 ถ้าอยากให้ผมขยายอีกเพื่อให้ยาวกว่า 1,000 คำจริง ๆ เช่น 1,200 บวก ผมสามารถเพิ่มรายละเอียดเรื่องราคาในตลาด USA เทียบกับคู่แข่งอย่าง FordRangerRaptor หรือ ChevroletColoradoZR2 ให้ไหมครับ